คำว่าหนังสือกับคัมภีร์ต่างกันยังไง อันนี้รู้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
หนังสือคือ อะไรครับ ถ้ารู้แล้ว หนังสือคือ สิ่งที่แต่งขึ้นมาใหม่
อืม
ใช่ไหมครับ จากอะไรครับ จากความรู้ความเข้าใจของคนที่อ่าน
ใช่
อ่านอะไรมาครับ อ่านคัมภีร์
อ่านคัมภีร์อ่านนู่นเนี่ยแล้วก็มาเรียบเรียง
อ่าอีกครั้งนะครับ หนังสือคือสิ่งที่แต่งและรวบรวมขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับ
อืม
จากคนที่อ่าน
ใช่
หรือรู้จักอะไรก็ตามแต่
อ่า
เราเรียกว่าการแต่งขึ้นมาใหม่จริงไหมครับ
การแต่งขึ้นมาใหม่
แต่งมาจากเขาจะรู้มาจากอ่านคัมภีร์จากฟังจากนู่นนี่นั่น ก็แปลว่านี่คือสิ่งที่แต่งขึ้นมาสิครับ
อืม
การแต่งขึ้นมามันมีส่วนผสมเยอะไหมครับ ถามว่าแล้วคัมภีร์กับหนังสือต่างกันยังไงครับ ก็ต้องมาถามกลับว่าแล้วคัมภีร์คืออะไร คัมภีร์คือการบันทึกเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เขาได้สูตรอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เขียนเป็นสมการไว้ใช่ไหมดอกเตอร์ แปลว่าคัมภีร์มันไม่เพี้ยนสิอย่างนั้น